สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกละบ่พี่น้อง โอ้แม่ครัวก็ลืมเบิ่งวันที่ตัวละเดียวก่อนเด้อ เบิ่งวันที่ก่อนเด้อ ว่าแม่นวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกกันละมื้อนี้เออแม่นอีหลี วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก พฤษภาคมยังเป็นเดือนพฤษภาคมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นเดือนพฤษภาคมอยู่ เพราะว่า ปลายเดือนบ่พี่น้องเนาะน่าจะเป็นปลายเดือน พฤษภาคมวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด อีกห้ามือพี่น้อง อีกห้ามือมือที่หกรัฐบาลไทยแตก แตกนะสำหรับเซียนสำหรับอาจารย์เมื่อนี้ที่ได้ตามเซียนบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้องอาจารย์เตี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาผู้รอผู้ล่อมาครบร่างของอาจารย์พิสิทธิ์แม่ครัวปล่อยออกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวปล่อยออกไปแล้ว บานี่ อาจารย์เตี้ยเมื่อนี้กับเซียนบ้านนอก แม่ครัวจะตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่เสรภูมิก็ออกไปแล้วเด้อ ก็ยังคงเหลือ ยัง หลายๆอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งแนวทางของ หลานพ่อแลปล่อยล่างออกมาแล้วค่ะ หลานพ่อแลปล่อยล่างออกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดที่อ่า เพิ่นปล่อยบนออกมาก่อน เหลือลาง มีถึงหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันได้พี่น้องสิส้นกันกับของไผเฮาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องสำหรับหลานพ่อแลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณทุกอาจารย์ ทุกสำนัก ทุกเซียนที่ส่งแนวทางเข้ามาหาแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวก็สิค่อยๆตามไปทุกอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามที่คอยกดไลค์กดแชร์ที่คอย อ่า ถ่าเบิ่งแม่ครัวเนาะค่ะเนาะอ่ะแม่ครัวก็มีกำลังใจนำทุก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮาแฟนคลับสุกูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้เขามากกับผู้บ่ทันเขามากอ่ะอ่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาแม่ครัวสิพาไปเบิ่งหลานพ่อแล เพิ่นมาสิบหน่วยสำหรับชุดล่างเนาะค่ะเพิ่นปล่อยชุดบนมาแล้วเหลือชุดล่างยังบ่ทันปล่อยมาเดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งแล้วก็สิพาไปตามเซียนบ้านนอก อาจารย์เตี้ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันค่ะ นี่ค่ะหลานพ่อแล เพิ่นปล่อยบนออกมาแล้วตั้งแต่ต้น ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งสองตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับหลานพ่อแลเพิ่นปล่อยออกมายังคงเหลือหยัง ยังคงเหลือล่างปล่อยล่างออกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หนึ่งมิถุนายน หกเจ็ด หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะพี่น้อง หลานพ่อแล ของสูตรเพิ่นก็แน่นอนคือกันพี่น้อง เพิ่นมีเทิงบนเทิงล่าง หลานพ่อแลวิ่งล่าง หลักสิบสิบล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีเทิงบน เทิงล่าง สิบล่าง มาเก้ากับสี่พี่น้อง ขอเวลาในเด้อค่ะพี่น้อง ขอเวลา จักแปดนาที ครัวสี ครัวสีเฮ็ดงานได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปให้จบครัวสิว่าแปดนาทีเพราะว่าแม่ครัวเขาสิ เข้าเฮ็ดงานได้เนาะค่ะ สิบล่าง หลานพ่อแลสิบล่างเก้ากับสี่ หน่วยบัดนี้ เอานอหนูก่อนบ่ หน่วยล่าง อันนี้จับคู่กันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้จับคู่กันได้ระหว่าง อ่ะสิบกับล่างเพิ่นเฮ็ดมาให้ครบชุดพี่น้อง จับคู่ก็มีเก้าคู่เพราะว่า เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้กลับตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลานพ่อแลมีจับคู่ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด ไม่ต้องกลับตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อครบชุด ถ้าพี่น้องบ่มักจับคู่ที่เพิ่นจับให้ เฮาก็เอาไปใส่ตัวเลขแนวทางเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ สิบคือสิบ หน่วยคือหน่วย ขึ้นบนถือว่าผิดพี่น้อง สำหรับหลานพ่อแลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่มีโตเน้นโตหนักพี่น้อง เพิ่นจับคู่มาให้คือหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วย นี่ค่ะชุดบนของเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นมาว่างต่อ อ่า เพิ่นว่างต่องวดไปแล้วชุดบน ยังคงเหลือชุดล่าง ที่แม่ครัวบ่ทันลงของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า สำหรับหลานพ่อแลหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด หลานพ่อแลวิ่ง สิบล่างเก้ากับสี่ หลักสิบเก้ากับสี่เด้อพี่น้องเด้อ หน่วยล่าง ศูนย์หนึ่งแปดจับคู่มีตัวใดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดพี่น้องถ้าบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้เอาตัววิ่งตัวแล่นเลือกเอาเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นหลักสิบบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณามักกะจัดบ่มักกะทัดไปเพราะว่า ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ให้พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวสวัสดีค่ะ